ฮวงจุ้ยเบญจธาตุค่ะช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเราพบกันทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะสบายๆค่ะตื่นมาประมาณสัก หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกานะคะรายการสั้นๆกระชับครึ่งชั่วโมงนะคะที่เจอกันที่
ครับ
Nation ที วี นะคะส่วนวันอาทิตย์นะคะใครที่ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านนะคะหรือว่าอาจจะเดินทางฟังวิทยุค่ะที่ Nation Radio หนึ่งร้อยสอง เอฟ เอ็ม นะคะก็สามารถติดตามรายการฮวงจุ้ยเบญจธาตุได้ on radio ช่วง สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะคะเจอกันทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลยนะวันเสาร์เจอกันที่ทีวีวันอาทิตย์เจอกันที่วิทยุ
ครับ ครับ
นะคะ
รายการสด
เจอกันสด
ครับ
นะคะอ่ะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะเรียนเชิญอาจารย์สุรัตพงศ์ไปดูฮวงจุ้ยกันนะคะถึงสถานที่เลยนะคะให้เห็นกันเลยว่าการจัดสภาพแวดล้อมแบบนี้ลักษณะแบบนี้มันเป็นอย่างไรนะคะบางทีเนี่ยแต่ละบ้านเนี่ยมีปัจจัยมีส่วนประกอบไม่เหมือนกัน
ครับ อีกไม่กี่วันอาจารย์จะไปอีสานอีกแล้ว
อืม ไปอีสานอ่า
พอดีลูกค้าเก่าลูกค้าเก่านะฮะแนะนำ
ค่ะ อืม
เพื่อนเขา แล้วก็พูดเวอร์ไปนิดนึงเขาเชื่ออาจารย์เลยแนะนำให้ญาติพี่น้องเขาแต่ละคนดูหมดเลย
ค่ะ อ่า มาดูมาเลย
ว่าอาทิตย์น่าจะไปกันทั้งทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ห้าหกหลัง
อ่านะคะถ้าเกิดว่าพี่น้องชาวอีสานนี่นะคะสนใจนะคะก็สามารถติดต่ออาจารย์ได้
นะครับ บึงกาฬ
อ่าโอ้ไปสุดเขตเหมือนกันนะ
ส่วนหนึ่งของหนองคาย
ใช่นั่นน่ะสิคะนะอ่ะติดต่อกันได้นะคะศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปดหรือ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม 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 นะคะนัดหมายอาจารย์สุรัตพงศ์ได้นะคะอาจารย์คะเมื่อสักครู่นี้
ครับ ครับ
สรุปกันแล้วเรื่องของห้องนอนห้องพระลักษณะความมืดของบ้านอะไรต่างๆนี่นะคะอยากจะให้อาจารย์ได้ให้รายละเอียดอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องการจัดบ้านที่ดาวคะนองเมื่อสักครู่นี้
ครับ คือการจัดบ้านหนึ่งประการแรกอาคารคุณห้ามมีสิ่งแหลมที่คุณสร้างขึ้นมาหรืออาคารอื่นสร้างมาพุ่งมาหาคุณเด็ดขาด
อืมหนึ่ง
หนึ่งห้าม สองบ้านมืด
อืม
มืดคือเสียแล้วเนี่ย
ค่ะ
อากาศก็ไม่ถ่ายเทเข้ามาในบ้านอีก
ค่ะ
สองเด้ง
ค่ะ
นะครับ บ้านเขาร่มรื่นเกินไป
อืม
ริบกิ่งต้นไม้ซะหน่อย
อืม
ร่มรื่นถือว่าดีแต่อะไรเกินไปก็ไม่ดี
ค่ะ ค่ะร่มรื่นเกินไปเขาเรียกว่ารก
ครับ รก เกินไปก็ไม่ดีอะไรเกินไม่ดีนะครับ
ค่ะ
แม้แต่น้ำ
อืม
ลม มากเกินไปก็ไม่ดี
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะทุกอย่างต้องพอดีคือความสมดุล
ค่ะ
ความสมดุลก็คือฮวงจุ้ย ทุกอย่างต้องสมดุลนะครับฉะนั้นต้นไม้ต้องโปร่ง
อืม ค่ะ
แสงสว่างห้ามเข้า
อืม
เข้าน้อยที่สุด นะครับถ้าเข้าเยอะไปมันก็ร้อนเผา
อืมค่ะ
นะฮะร่มรื่น แบบไม่ให้รก
อืม ค่ะ
การจัดเตียงนอน
อืม
อย่าอยู่กลางห้อง
อืม
นะกลางห้องเหมือนคนตายยิ่งเท้าเชี่ยวนอกบ้านด้วย
อืม
ควรจะอยู่ทิศทางที่ส่งเสริมดวงชะตาเขา
ของคู่นอนค่ะ
หรือจุดที่มีพลัง
อืม
นอนได้
ค่ะ
นะครับอย่าให้ประตูทุกชนิดปะทะถูกเตียงนอน
อืม
แม้แต่กระจกยังไม่ให้
ค่ะ
นอกจากหนุ่มสาวที่ยังน่ารักน่ารัก
อืม
กระจกเล็กๆน้อยๆพอแวบๆอย่างนี้ไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้านอนนานๆไม่ดี
อืม
นะครับอย่าให้รกใต้เตียงฝุ่น
ได้ อืม
สุขภาพก็คือฝุ่นฝุ่นตรงแอร์
ค่ะ อืม
นะครับบนฝ้าที่ซ่อนไฟไว้
ค่ะ
ตรงใต้เตียงนะครับ
ค่ะ
ต้องให้สะอาดแม้แต่ผ้าม่าน
อืม
ไม่ใช่ที่นอนเราอย่างเดียวนะฮะผ้าม่านที่คุณใช้อยู่เนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยคุณเคยซักไหมสองเดือนเคยซักไหม
อุ้ยสามปีบางทียังไม่เคยซักเลยอาจารย์
นั่นนะแล้วเก็บอะไรไว้เก็บฝุ่นเก็บเชื้อโรคทั้งนั้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
นั่นนอนเข้าไปสุขภาพเราก็เสียนี่ก็เกี่ยวฮวงจุ้ยเช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นฮวงจุ้ยนะคะ เป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมที่อยู่ในบ้านของเรา ต้องให้ความสำคัญกันนะคะ
ครับ ไม่ใช่แก้ฮวงจุ้ยง่ายๆยาก
แหม ใช่นะคะอ่าวันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนอยากจะเพิ่มเติมประเด็น อยากจะให้อาจารย์สุรัตพงศ์พูดเรื่องใดเป็นพิเศษนะคะ ติดต่อสอบถาม
โทรมาได้
อาจารย์ได้นะคะศูนย์
ครับ
แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปด นะคะ แล้วก็ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม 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 วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ พบกันใหม่วันเสาร์หน้านะคะ
ครับครับ
อาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์และดิฉันปิยฉัตรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ